นี่เดี๋ยวผมกระโดดขึ้นไปร้องให้
ให้นายกของเราไปร้องแทนก็ได้ครับผม
อ๋อนายก
นำจังหวะนะครับยังไม่จบนะฮะ ก็เหลืออีก3วงตอนนี้เพิ่งผ่านแค่วงเดียวนะครับสำหรับเพื่อนๆน้องไหนนะครับที่อยากมาเชียร์ตอนนี้ก็บอกว่าผ่านไปแค่วงเดียวเท่านั้นนะครับอันนี้เป็นวงที่2นะครับกับวง
Discreate
Discreate นะครับ
แปลว่าอะไรอ่ะแปลว่าอะไร Discreate ไม่สร้างสรรค์ด้วย Discreate
Dis เป็น profit ไงเติม dis เข้าไปนะครับ
ประมาณนั้นนะ
โอเคกับวงไม่สร้างสรรค์นะไม่ใช่
อย่าไปย้ำเขาสิ
เขา อ๋อแค่วง Discreate ก็พอนะฮะก็ขอพิเศษนิดนึงนะครับสำหรับวงแรกที่ผ่านไปกับวงมโหรีนะครับวงที่2วง Discreate นะครับวงที่3วงลุมพินีนะครับ เขาจะใส่ชุดนักมวยมาลองหรือเปล่าเราคอยดูกันนะครับวงที่4วงเห็ดหอมนะครับโอ้
เห็ดหอมนะ
โหวงที่5วง Sugar Rider นะครับ
วงสุดท้ายเลยนะ อาจจะขึ้นได้ประมาณ5 ทุ่มนะครับ
ครับผม
ครับ โอเคยังครับ
โอเค Check sound check sound test test นะครับผม
เรา มอบเวทีนี้ให้กับวง Discreate ครับ
ปรบมือได้ครั บ